จอบเมียวบ็อกจอบเศรา้าจอบแรงจอบโซกสั้นที่ห้าของลูกไซค์กคคอย <c oughs> <c oughs> ย้อมสีผมท่าครับลูกตายกุ๊กม่ต้องเนี้ามาละทานพญากับลูกล้ะจ้านะสมองเคืองพอดีสีกินพอดีลูกตากับบ้านบานรักะร่างผมเฮ้ยเลิศมาคือลายถึงไหล,ไหลพันไป เฮดเล็บเฮดเองเนาะเฮ็ดผมก็เฮดเองนีเฮ็ดเล็บขั้นไปเฮดอยูฮานหันสก้าวเก้าเก้าเก้าสัวเลือกสีเฮดเล็บแล้วติดเจลกับห้าซิบอัพบอกเฮดผมคือกันหกซิบขั้นเจ้าอยู่ดนสมองอัพขึ้นไปก็จะเป็นร้อยดอนเนาะอันนี้เฮ็ดเองเจ๊ะดองไปแต่ว่าความภูมิใจที่เฮดเองเป็นย้อมผมเป็นงานอ๋อย้อมผมจะลูก ย่อมผมถ่าครับรู้พุดีสมงคางพอดีมันกินพอดีมันที่เป็นซีจังได้เนี่ยสีจังได้ก่ะความภูมิใจเห้นเป็นเองแร่ะกะทいใจกับล้างมันเฮ้รักตื่นรักตื่นจัดทีลัก Mommy Yuh Teezer said when are you!! When are you gonna get Teezer Birthday present Present for? For his birthday You give it you say August w e supposed to give him the present you must sue Mooday His August already passed I อ้ n งโ n o w รี r r ตชูวั u อันเ18 Tomorrow ี้พร y ่้บิก i ินอันเค็กังเป็นช็อกโกแลตเค้กตกลอกับอริคอริค้อมแล้วไตาชแลเมมี่สอรีเคไออตัวช็อกโกแลตเคยาอ้มอืเทนเทนยุคใหม่ของอเมริกาเนาะออยู่แบบสมรท h พอดีพองามซื้อของได้ราคาที่ ถูกท,ที่สุดคุ้มค่าที่สุดเนาะอ่า <laughs> มันเลิศแต่ล <c oughs> ะอ่บุก,บกอีกละบุกยัง free in stores event ฟรีเหรอนี่เดบ,บุกอันนี้ก็ฟรีว้าย come out to hear new hampton mrs hampton อ่ามาคุ่มาพี่เล็กยังว้ายฮอ้ดคุยเออเออเาว้ายถือไว้แนนว้ายถือ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ไว้แน่ไปอัดตู้ซอยน้องโอเคว้ายอ่า ลังคนยังเพิงพาตัวเองบ่ได้นะยังเป็นกาบฝากอยู่เฮือนนั่นเฮือนปู่เฮือนยาเฮือนพอ่อเฮือนแม่เอาลูกไปเข,าขเ้าเฮือนเอกสนมีสูดยูนิฟอร์มมีนู่นนี่นั่นเพิ่นวาลูล่เพิ่นวาลูกเพิ่นสูงทรงสูงทรงกรงเฮือนรธรรมดาอันธาตแท้พวกเขาเอาลูกไปขขเข้าเฮือนรัธรรมดาเขามีเฮือนมีรถมีพอร์ตกีรีท่ายได้มีอิสระภาพเป็นนายตัวเองว่าเป็นขีกาทาตสิ่งใดให้โซลูลาะ เขายืนด oh, oh. mm ้วยขาตัวเองเขาเออหายใจด้วยหูดังตัวเองได้เขานั่นสูงทรงแท้จริงนะเออขากับแปกคนเฮาเป็นกาฝากยัง่าตัวเองสูงทรงอ้ยอืมังค้นกะใจแตกละกินเละเมาทั้งทีเพิ่งพาตัวเองก็มาได้เออลังค้นนังสือกล่าว่าครบ ไปครับพี่คูเวสิงเอาภาษากับโปรซอกเฮียนกระโปซอกเฮียนฮู้แบบสิ่งที่มันพัฒนาเฮียนฮู้สิ่งที่มันแตกแตกเลาะเลาะเมากระเพวกขิมเมาเนอะเอ็นเอ็นแตกดีว่าไปจะซื้อดอกว่าไปเป็นบดเฮียนเวนชีวินเฮาซีวินเฮาลุยพ้นเป็นนายตัวเองว่าเป็นขี้คลาสิ่งใดรับสุดละเลิศละอ้าเอ้ยเป่าเอลย อย่งให้คอยปย่างไอ้ตั้าก่อนสิวะดอราแม่แม่แม่เอะไอ้ขึ้นวนเว้นกวันนนจะมีกอ่อเลยจอเสื้องามแเสื้อผ้าวงผู้บานโอ้เยะเต็มอยู่บอกเต็มอยู่เครื่องมตรืใหม่แม่่ยูนี่ดอแรงจับอยู่นี่จับเอกขั้นละได้ดดหามยอะจับยูนี่ด่ั ก็คิดได้อหลายฮะน่ารักตัดแพงมาตรงนีนแล้วก็เอ้ยแฮปปี้ดีดานเนาะมาตรงนีนแฮปปี้ดีดานจังเลยนึกกระเจมทัพพุท่าหลวงงามงามพ่นมาโลดหลายโพสนุ่งโลดหลายโพดโอ้งามนุ่งสีงามโอเคกูดเออเอ้ยงามหลาย 하하하하하 <laughs> <laughs> <laughs>